สวัสดีครับพี่น้อง พบกันในรุ่งสางของวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เป็นแนวการพัดของลมมรสุมในช่วง แปด วันข้างหน้า ซึ่งเราจะเห็นว่าเรื่องราวของสัปดาห์ที่จะถึงนี้ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลาที่แตกต่างกันพอสมควรนะฮะ ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงอุ่นเครื่องในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมในช่วงนี้นะครับพี่น้อง กระแสลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง แต่ข้อดีก็คือทางลมนั้นเป็นไงครับพี่น้อง เขาพัดยกขึ้นนะฮะ ยกขึ้น การพัดในลักษณะเชิดหัวขึ้นแบบนี้แม้ลมจะไม่แรง แต่ก็มีศักยภาพในการหอบความชื้นขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆได้นะฮะ ซึ่งจะยังคงทำให้ช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีฝนได้ในหลายพื้นที่แม้ว่าจะไม่มากก็ตามนะครับ เป็นการโปรยปลายปูทางไปสู่เหตุการณ์หลักๆในระยะหลังนั่นเองครับ ช่วงที่สองคือช่วงที่ต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนครับพี่น้อง ก็เราก็จะเห็นเริ่มเกิดร่องมรสุมขึ้นพาดผ่านประเทศไทยตามเส้นคู่สีดำนะครับ ที่เห็นบนแผนที่การกลับมาของร่องมรสุมรอบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับพี่น้อง ปัจจัยเหตุหลักก็มาจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นั่นเอง หย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็เปรียบเสมือนโรงงานนะฮะพี่น้องที่คอยปั่นแล้วก็เหวี่ยงเอากระแสลม มาสร้างเป็นแนวร่องมรสุมนะฮะ ซึ่งหย่อมลูกนี้ก็น่าจะพัฒนากำลังเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้นะฮะ โดยจากที่เห็นพายุลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนเป็นทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย เส้นทางก็จะลงทะเลจีนใต้ในวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ทั้งนี้นะครับพี่น้องเรื่องแท็กเส้นทางของพายุใกล้ๆเราค่อยมาดูกันวิเคราะห์กันทั้งสนามลมแวดล้อมโดยรอบรวมถึงความกดอากาศ ขนาดนั้นนะซึ่งจะส่งผล ต่อทิศทางพายุให้เปลี่ยนจากเดิมหรือไม่นะฮะ แล้วก็จะกระทบกับประเทศไทยของเราแค่ไหนค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ยังเร็วไปนะฮะที่จะสรุปแต่สิ่งที่เรามั่นใจได้ก็คืออะไรครับพี่น้องที่แน่ๆสิ่งที่จะทำให้เกิดฝนเพิ่มขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนั้นก็คือแนวร่องมรสุมที่พัดผ่าน รองรับการมาของพายุนั่นเองนะฮะ มาถึงตรงนี้นะฮะผมจะบอกกับพี่น้องในพื้นที่ต่างๆที่ยังรอคอยฝนนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่พี่น้องพื้นที่ภาคกลางนะฮะแล้วก็ภาคใต้ตอนบนที่อาจจะรู้สึกว่า ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยแต่พื้นที่เหล่านี้ก็ยังคงไม่ค่อยมีฝนเหมือนชาวบ้านเขาฮะใช่ไหมครับ ปัจจัยหลักใหญ่นั้นก็เป็นเพราะว่ากระแสลมระดับบนจากทิศตะวันออกนะฮะที่มักจะพัดเสิร์ฟความชื้นสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่บ้านเรามีกำลังอ่อนนะครับในช่วงที่ผ่านมา มีกำลังอ่อนจนเกินไปทิศทางก็ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะฮะ มันก็เหมือนเรามีวัตถุดิบชั้นดีนะฮะความชื้นจากลมมรสุมนะฮะแต่ยังขาดไฟหรือตัวเร่งปฏิกิริยาจากชั้นบนนั่นเองครับ แต่ครั้งนี้น่าจะมีฝนนะครับพี่น้องน่าจะไม่พลาดแล้วนะครับโดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นเราจะเห็นว่าลมบนพัดไม่เหมือนเดิมนะครับ พัดด้วยกำลังที่แรงกว่าเดิมเล็กน้อยคือมีระดับปานกลางขึ้นไปอีกทั้งทิศทางการพัดพี่น้องจะเห็นมีแนวการสอบด้วยนะครับสอบปะทะสองทิศทางของกระแสลมบนเป็นแนวร่องความกดอากาศต่ำยาวเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะฮะ ภาคตะวันออกและภาคใต้ขยับไปขยับมาเห็นไหมครับพี่น้อง ร่องอากาศนะฮะชั้นบนนี่แหละครับก็คือตัวเร่งที่ขาดหายไปในรอบก่อนนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะช่วยให้การเหนี่ยวนำการยกตัวของกระแสอากาศด้านล่างแล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะฮะสูงขึ้นกว่าเดิม สูงขึ้นกว่าปกตินะฮะก็มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมาได้กว่าเดิมเห็นไหมครับ และเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดนะเราวันนี้เราก็โดยจากโมเดลเลยนะครับภาพถัดไปนี้โมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เราก็มาดูแนวโน้มของฝนกันเลยนะครับพี่น้อง ผมจะวิเคราะห์ให้พี่น้องฟังนะฮะเป็นดังนี้ดูเลยนะครับ พื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับพี่น้องมองตามข้างบนก่อนนะครับภาคเหนือตอนบนช่วงแรกก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมก็เป็นช่วงที่ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านอยู่ด้านบนเหนือไปนะครับก็ทำให้ทั่วทั้งพื้นที่ก็ยังคงถูกปกคลุมด้วยสีน้ำเงินคือฝนเล็กน้อยสลับกับสีเขียวฝนปานกลางเป็นหลัก โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดชายแดนอย่างเชียงรายพะเยาและก็น่านก็จะมีสีเขียวเพิ่มขึ้นนะฮะขนาดแน่นกว่าใครเพื่อน สำหรับช่วงหลังก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปริมาณฝนยังคงสม่ำเสมอนะครับแต่จะเห็นสีเหลืองหรือฝนปานกลางขึ้นไปปรากฏให้เห็นแล้วครับ ก็เห็นมากที่สุดก็คือปะปลายทางด้านตะวันออกของภาคนะฮะก็คือโดยเฉพาะที่จังหวัดน่านนะฮะซึ่งยังคงเป็นจังหวัดที่ต้องจับตาเรื่องฝนเป็นพิเศษครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับในช่วงแรก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะฮะสิงหาคมนะฮะสถานการณ์ยังสบายๆนะครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็เป็นสีฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนถึงสีน้ำเงินฝนเล็กน้อยแล้วก็มีสีเขียวฝนปานกลางให้เห็นบ้าง บริเวณจังหวัดตากและเพชรบูรณ์ที่ติดกับแนวเขานะฮะ สำหรับช่วงต่อไปก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็เตรียมตัวเลยนะครับพี่น้องฝนก็จะเพิ่มขึ้นฮะอย่างก้าวกระโดดนะฮะ เมื่อร่องมรสุมเริ่มขยับตัวลงมาต่ำทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องฝนปานกลางถึงปานกลางขึ้นไปนะฮะสีเหลืองเข้ามาเสริมทับโดยเฉพาะพื้นที่ อย่างจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นั่นแหละครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคอีสานพี่น้องดูอีสานตอนบนก่อนนะครับช่วงแรกก็คือวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมก็เป็นพื้นที่นะฮะ รับอิทธิพลจากลมมรสุมพัดยกนะครับทำให้มีฝนในเกณฑ์สีเขียวปานกลางนะครับถึงสีเหลืองปานกลางขึ้นไปหนาแน่นโดยเฉพาะริมฝั่งโขงอย่างหนองคายนะครับ บึงกาฬและนครพนมเนี่ยครับสามจังหวัด ช่วงหลังนะฮะก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับพี่น้องแต่ความหนักอาจจะลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับช่วงแรกเหลือเป็นสีเขียวฝนปานกลางเป็นส่วนใหญ่เพราะร่องมรสุมได้ขยับลงมา ตรงทางตอนกลางของภาคแล้วล่ะครับ ภาคอีสานตอนกลางนะครับช่วงแรกๆเห็นไหมครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมยังเป็นฝนโปรยโปรยอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสีน้ำเงินฝนเล็กน้อยสลับกับสีเขียวฝนปานกลางเป็นหย่อมๆนะฮะ ยังไม่หนักหน่วงมากนักนะฮะแต่พอถัดไปก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี่คือช่วงเวลาไฮไลท์นะครับพี่น้องร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณนี้แบบเต็มๆนะฮะทำให้ทั้งภาคถูกปกคลุมด้วยสีเขียวนะฮะ ฝนปานกลางแล้วก็สีเหลืองปานกลางขึ้นไปอย่างหนาแน่นโดยเฉพาะขอนแก่นกาฬสินธุ์และมุกดาหาร เตรียมรับฝนหนักได้เลยครับ ภาคอีสานตอนล่างนะฮะมาดูพื้นที่อีสานล่างนะครับช่วงแรก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมก็เป็นพื้นที่ที่ฝนน้อยที่สุดนะฮะในภาคอีสานช่วงนี้ครับมีเพียงสีฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีสีน้ำเงินฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ส่วนช่วงครึ่งหลังนะฮะก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับสถานการณ์พลิกผันนะครับพี่น้องฝนจะเทลงมาอย่างหนักหน่วงนะฮะ จากการที่ร่องมรสุมแผ่ลงมาถึง ทำให้ทั้งภาคกลายเป็นสีเขียวฝนปานกลางแล้วก็สีเหลืองฝนปานกลางขึ้นไปโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนอย่างศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางนะครับพี่น้องภาคกลางมาดูข้างบนก่อนครับ ภาคกลางตอนบนช่วงแรกก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะก็เป็นช่วงที่ ท้องฟ้าเปิดเป็นส่วนใหญ่นะฮะ มีสีขาวด้วยนะครับคือไม่มีฝนนะครับสีฟ้านะครับสลับกับสีฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเท่านั้นนะครับสำหรับ ภาคกลางตอนบนแต่พอช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมความชุ่มชื้นเริ่มมาเยือนนะฮะก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนสีน้ำเงินนะฮะฝนเล็กน้อยแล้วก็สีเขียวฝนปานกลางก่อตัวขึ้น โดยเฉพาะที่นครสวรรค์และอุทัยธานีนะครับ ภาคกลางตอนล่างนะครับช่วงแรกวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับกับเหมือนตอนบนนะครับอากาศค่อนข้างดีนะครับพี่น้องมีฝนน้อยมากนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นสีขาวและสีฟ้าส่วนช่วงหลัง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะและลมบนนะฮะ ลมบนที่ผมวิเคราะห์ไว้ข้างต้นนะครับก็จะนำพาความชื้นเข้ามาทำให้เกิดฝน ระดับเล็กน้อยแล้วมีฝนปานกลางขึ้นไปในหลายพื้นที่นะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ไปดูภาคกลางแนวหลังตะนาวศรีบ้างครับภาคกลางด้านตะวันตกนะช่วงแรก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ก็เป็นพื้นที่แรกๆนะครับของภาคกลางที่ต้องเจอฝนจากลมมรสุม และจากลมบนแปรปรวน จากอ่าวไทยนั่นแหละครับและลมบนพัดแปรปรวนนะก็ทำให้มีสีเขียวนะครับฝนปานกลางปกคลุมอยู่ตลอดโดยเฉพาะที่กาญจนบุรี ช่วงหลังนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะฝนก็จะตกหนักขึ้นไปอีกนะครับกลายเป็นสีเขียวฝนปานกลางหนาแน่นและมีสีเหลืองฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะ เข้ามาเสริมทับอย่างชัดเจนจากแนวสอบของลมระดับบนซึ่งพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันตกนี้แหละครับที่บ่นกันนักกันหนาว่าไม่มีฝนเหมือนกับชาวบ้านเขาก็ลองมาลุ้นกันนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับช่วงแรกก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมก็สมเป็นด้านรับลมมรสุมอยู่แล้วนะครับโดยตรงนะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีเขียวฝนปานกลางและสีเหลืองฝนปานกลางขึ้นไป ก็อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงหลัง ยี่สิบห้า นะครับถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็เตรียมรับมือฝนที่มีสีแดงด้วยครับคือมีฝนหนักจะปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะที่จังหวัด จันทบุรีและตราดซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของลมมรสุมกำลังแรงและก็ล่องกดต่ำจากลมระดับบนครับ ภาคใต้ตอนบนนะครับดูกันนะครับตลอดช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะปริมาณฝนค่อนข้างจะคงที่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นสีฟ้านะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็สีน้ำเงินฝนเล็กน้อยจากลมที่พัดข้ามเขามาโดยจะเห็นนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมอาจจะมีสีเขียวปานกลางไปจนถึงสีเหลืองปานกลางขึ้นไปนะฮะแทรกเข้ามาบ้างนะครับ นั่นก็เพราะจากอิทธิพลของร่องนะฮะร่องลมบนนั่นเองครับ ภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกอันดามันนะครับตลอดช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมอันนี้ไม่ต้องแบ่งช่วงเลยนะครับสำหรับพื้นที่นี้ นี่ก็คือพื้นที่ที่ฝนตกมากที่สุดของประเทศอย่างแท้จริงนะครับทั้งแปดวันจะถูกปกคลุมด้วยสีเขียวสีเหลืองและก็สีแดงสลับกันไปมานะฮะ ก็หนาแน่นนะครับปัจจัยก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะที่พัดปะทะชายฝั่งโดยตรงและต่อเนื่องโดยเฉพาะระนองและพังงาคือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดครับ ทางนี้ก็อาจจะต้องมีบางวันนะฮะที่หน้างานสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะหน้างานจริงฝนเบาบางลงจากลิ่มความกดอากาศสูงที่ขึ้นมาแทรกเป็นระยะระยะนั่นเองครับพี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับหรือฝั่งอ่าวไทยตลอดช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับแต่ไม่หนักเท่าฝั่งอันดามันนะฮะ ห่างกันหลายช่วงตัวนะครับบางวันก็อาจจะไม่ตกนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นสีน้ำเงินฝนเล็กน้อยสลับสีเขียวฝนปานกลางนะครับโดยฝนจะดีเป็นพิเศษก็คือบริเวณจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้กันครับพี่น้อง ลมระดับล่างนะครับในวันนี้นะครับถือเป็นช่วงที่ลมมรสุมพัด แบบดั้งเดิมนะครับเติมความชื้นเข้าไปหาหย่อมในตำนานบริเวณอ่าวตังเกียนะฮะเพื่อรอการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาก็พัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางเท่านั้นนะครับแต่แนวลมพัดยกนะครับวันนี้ลมมรสุมพัดยกผ่านทุกภาคของไทยซึ่งทิศทางลมที่เชิดหัวขึ้นแบบนี้ก็พอจะสร้างฝนในช่วงบ่ายค่ำได้บ้างนะฮะ ในขณะที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปนะฮะพัดผ่านด้วยกำลังที่อ่อนมากนะครับและยังคงมีลิ่มความกดอากาศสูงแทรกแซงอยู่ว่าเป็นตัวกดทับอากาศไม่ให้ก่อเมฆได้ครับ สำหรับลมนะครับถัดไปนี้ก็คือลมชั้นบน ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับวันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับ วันนี้กระแสลมระดับบนนะฮะเริ่มเปลี่ยนแปลงทิศทางพัดเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคด้วยกำลังอ่อนถึงค่อนข้างแรงนะฮะนี่คือลมทิศทางใหม่ที่กำลังเข้ามามีบทบาท ในสัปดาห์หน้าครับ พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับพี่น้องกระแสลมบนนะฮะวนออกจากศูนย์กลางเห็นไหมครับขวามือเป็นลมจมแห้งเย็นพัดผ่านเข้าพื้นที่ประเทศไทยนะฮะ ซึ่งมักจะทำให้ท้องฟ้าโปร่งและลดโอกาสเกิดฝนครับ พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับกระแสลมบนนะฮะส่วนใหญ่ก็ไหลมาจากตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็น ลมเหนี่ยวนำความชื้นนะฮะผสมเข้ามาปกคลุมเป็นหลักนี่คือลมแห่งความหวังนะครับพี่น้องซึ่งจะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างฝนได้ครับ ดังนั้นนะครับจากลมทั้งสองระดับที่เคลื่อนไหวเรามาประเมินผลกระทบต่อฝนในวันนี้ในโมเดลคาดการณ์ฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่การวิเคราะห์ของผมอาจจะแตกต่างจากโมเดลที่คำนวณไว้ในบางพื้นที่นะครับซึ่งจริงๆแล้วโมเดลก็เริ่มพลิกผันตั้งแต่เมื่อวานบ่ายแล้วนะครับจากกระแสลมระดับบนนั้นเปลี่ยนมาทางเปลี่ยนทางลมนะฮะมาเป็นทิศตะวันออกแต่เมื่อวานแล้วนะครับเหมือนวันนี้นะครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะฝนลดลงในวันนี้นะครับพี่น้องด้วยประสิทธิภาพการยกตัวของกระแสอากาศต่ำลงนะฮะจากลมมรสุมพัดด้วยกำลังอ่อนและลมระดับบนที่ป้อนเข้ามาก็เป็นลมจมแห้งเย็นผสมตามที่อธิบายไว้นะฮะ ปัจจัยไม่เอื้ออำนวยนะฮะจะมีฝนได้ก็อีสานบนสุดนั่นแหละครับเป็นพื้นที่ที่กระแสลมมรสุมพัดยกสอบ หรือจราจรลมหนาแน่นกว่าเขานั่นเองนะฮะก็เพราะพัดยกเข้าไปหาหย่อมตรงเวียดนามนั่นเอง พื้นที่ภาคกลางนะฮะจากโมเดลพี่น้องจะเห็นวันนี้ก็จะไม่ให้ฝนเลยนะครับโมเดลอาจจะมองว่าลมล่างอ่อนกำลังเกินไปแต่วันนี้ผมว่าวันนี้แม้ลมมรสุมจะพัดด้วยกำลังอ่อนแต่ลมระดับบนที่พัดเข้าปกคลุมนั้นเป็นลมที่เหนี่ยวนำความชื้นเข้ามานะครับพี่น้อง ก็อาจจะทำให้พื้นที่ภาคกลางมีฝนยกตัวได้มากกว่าที่โมเดลคาดหมายไว้เราก็มาลุ้นกันหน้างานอีกทีนะครับพี่น้อง และก็พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับก็เป็นพื้นที่รับลมโดยตรงแม้ว่ากระแสลมมรสุมจะอ่อนลงก็ตามแต่ยังคงมีฝนยกตัวขึ้นมาได้ต่อเนื่องแต่อาจจะไม่มากเท่ากับวันก่อนๆซึ่งจากที่พี่น้องดูในโมเดลจะเห็นว่าวันนี้โมเดลไม่ให้ฝนในพื้นที่ที่ฝนตกเยอะๆนะฮะอย่างจังหวัดจันทบุรีและตราดรวมถึงสระแก้วเห็นไหมครับเหตุผลที่โมเดลคิดแบบนั้นนะฮะก็เนื่องจากว่ากระแสลมระดับบนที่พัดวนออกจากแอนตี้ไซโคลนทางด้านขวาในทะเลจีนใต้นะฮะมากกว่าลมที่เหนี่ยวนำความชื้นนั่นเองแต่ผมยังเชื่อว่าฝนน่าจะพอมีได้บ้างนะครับจากลมที่ปะทะเขาครับ พื้นที่ภาคใต้นะครับลมมรสุมพัดผ่านด้วยกำลังที่อ่อนมากนะครับประกอบกับยังมีลิ่มความกดอากาศสูงแทรกเข้ากดทับ โมเดลจึงไม่ให้มีฝนเลยทั้งภาคเห็นไหมครับแต่ผมคิดว่าพื้นที่ภาคใต้ตอนบนในวันนี้นะครับลมมรสุมยัง ไม่เบาเท่าตอนกลางลงไปนะครับประกอบกับตกเย็นค่ำดึกไปนะครับมีลมระดับบนที่พัดมาจาก ตะวันออกเฉียงใต้ครับเหนี่ยวนำความชื้นเข้าเสริมเหมือนพื้นที่ภาคกลางนั่นแหละครับน่าจะมีฝนมากกว่าที่โมเดลคาดหมายนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ทีนี้มาดูตัวเลขจากแบบจำลองกันครับว่าเขาให้ฝนวันนี้อย่างไรนะครับพี่น้องโดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านตาก กำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่น นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี ซึ่งทั้งนี้นะครับพี่น้องสำหรับภาคกลางก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเบื้องต้นนั่นแหละครับสำหรับพื้นที่จังหวัดที่เหลือเนี่ยก็อาจจะมีฝนตกได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางวันนี้จากกระแสลมระดับบน ภาคตะวันออกนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้โล่งเลยเห็นไหมครับพี่น้องแต่ผมว่าน่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์สปลาวนะครับก็จะมีฝน ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เห็นไหมครับลาวก็ฝนลดลงโดยทั่วไปก็จากกระแสลมระดับบนที่เวียนหนีออกจากศูนย์กลางของแอนตี้ไซโคลนนั่นเองนะครับก็ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วพงสาลีหัวพัน ไสยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซอัตตปือและจำปาสัก สุดท้ายนะครับสำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับลมที่เบาลงก็น่าจะส่งผลดีต่อทะเลครับฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสำหรับฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ